มื้อนี้ได้หมอแค้นบีม อยู่เมืองใดแท้เว้าก่อน
เมืองสว่าง
เออห้าละมือกับว่าเมืองอุดรห้าละมือกับว่าเมืองสว่าง จะว่ายากหยังจะว่าหนีหนีทกสคือหนีหนีไล่วัน <laughs> จรจัดซะเหลือเกิน เออเออสัญจรเพราะเป็นจรจัด <laughs> โอ้ ละนอ มาอีกแล้ว นอ ข่อยบ่หนาว <laughs> ข่อยฮ้อนคือสิตายนี่ <laughs> โอ้ยเนาะ จะให้จะให้ อุ้ยกูสิปวดหัวน้ำผู้ฟังนี่ละบัด ไปออยพี่ไอ้นี่ก็ได้ <laughs> เป็นชึ่งอย่างบัว แล้วว่าสาธุสาธุพุทธรัตนตยังธรรมรัตนตยังสังฆรัตนตยัง แล้วว่าสาธุเด้อพระกุกุสันโธโกนะคมโนกัสสโปโคตโมคุณพระศรีอริยเมตไตโย ล้วนเตนอพุทโธคุณแก้วทั้งสามประการเฮ้ย สาธุเด้อละคุณศีลคุณ ทาน คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์จงมาปกจงมาบังจงมากัง จงมาเหลื่อม หอมนาง เอ้ยไว้ เห็นอยู่ดงอยู่ป่าข่อยแลนบ่คิดชีวิตเด้นี่ โอ้ ละนอ นอ นวลนวล เอ้ย เอาละนี่จังสาธุเด้อข้าขอย่อมือน้อมถนอมก่อนกวยกล่าวมาเด้อคุณในบุญหานำจ้องนาวสู่ข้าผู้สิลำสาธุเด้อขอให้ได้ทุกกรรมให้นำลำแลเหลียวเดี๋ยวปันลมเลียนละยะคาขังผู้กะวังแขนฝอนสวรรค์ได้คนสาสาธุเด้อคุณอีส่วนเจ้าลาให้น้ำกุมเหลี่ยมฉันได้ทุกสัญญาแปรปันแนวใดได้ทุกสัญญาแปรปันแนวใดคุณพระไตรทั้งสามอย่าได้ไหลพระนางนองมาคล้องมากุมไม้มากุมมาเหลี่ยมสาธุเด้อให้มาเทียมขาน้อยย้ำขาสิวาก่อนคุณพามพุทธขอให้มาอยู่สอนอย่ามีบอนไหลลงสาธุเด้อคุณพระธรรมพระสงฆ์จนน้ำพระนางนองให้ตนโตขาปัญญาดีชี้แจงยามนั้นเด้อยามผู้ขาสันแดงให้เป็นเกลือของน้อง ของนอพลองไว้ยานี้กับทั้งกำแม่นไฟนี่ละคุณแห่งอาโปสาธุเด้อคุณวายโยเตโซลามูลมไฟน้ำไฟน้ำเสนียบนมาหามบาคงกจิใจยามนั้นเด้อยามสิใครกับแก่เสียงจนดังฝนกับทั้งองค์แม่นเอกตนตัดสองธรรมขันธ์อีกกันหนึ่งอรหันสัมมาโพธิปัทลมาเต่าให้ปัญญาเขาโพได้พุ่งแน่นอังสาธุเด้อพุทธธรรมส่งโมนาแนมาหุ่มอยู่นำได้ทุกกรรมบ่ทุกสำคำจาได้ทุกกรรมบ่ทุกสำคำจาคุณบิดามารดาผู้เพียรถนอมเลี้ยงมาเฮียงมากุมมามากุมฉันแน่สาธุเด้อคุณพ่อแม่พี่น้องแห่มาปองยานีคุณละภาษีไตแก้วไตแก้วกะแนวดีสีสองมาสนองเรียบกลุ่มกลมไว้โคสุทางยานั้นแล้วยาได้มีบอนข้างขาบ่แน่มันเป็นมีบอนข้างขาบอนมาละเป็นละมาสุงละมอแขนละเป่าดีกะเด้อเจ้าสิพาเจ้าเข้าไปปะน้อมดันป่าหมอแคนเอ้ย แคนเอ้ยขันเจ้ายาสาสิพายายอย่างเดินว่าและกะเยินเดินอย่างสองคนว่าและกะเยินเดินอย่างสองคนเห็นตะโนละเป็นผักละบอนทางเดินยายไปกับป้าใส่บ่ลำเป็นกูไปกับป้าใส่หมอแคนเป็นกูไว้ไว้ยาสาสิพายายยังเดินละไว้ไว้ยาสาสิพายายยังเดินเอาโค้มโค้มโค้มบัดนี้ โอ้โอ้มาดีแต่วันเถาะ ได้เบิ้งหลายอันเนาะ เอาไปไป โคม เออเบิ้งเถ่าโคมโคม เฮ้ โคมอยู่ใส่กระปุ่นเดีย โอ้ยตาจะได้มาขี่ไล่ครับแท้ ยังเกาะโคมอยู่ใส่ป่ะเนี่ยพูนเปิดปล่อยไปบุญอาทิตย์ เออ กูก็สิมัน ปวดหัวน้ำสองไล่นี่ล่ะ เอาละไหมคว่างว่ามือเนี่ยสัตว์ถ้าถ้าได้ทำท่านแจกใจงานสุลมทุกฝ่ายต่างคนเสียสละแล้วประสงค์ตั้งตอมบุญทุกคนมุ่งสู่พุนบันบอนสุขติมีมานแม่นแดสวรรค์สุขสบายหายห่อนหายห่อนเมื่อเนี่ยคนมาถอนหุ่มกระดานันเดชบ่บาเด็กเล็กก็ละไว้เท่าแก่จาลาฟังดอกแม่วังว่ามาละสารพอจำนวนสินสับสละท่านไปแล้วตอนกลางวันก็ได้ฟังองค์แก้วองค์แก้วในพระองค์เทศโปรดคือพระเทศจุดสิแสดงเรื่องบาปบุญมวลชาวพุทธนั้นทุกรถฟังภาคปฏิบัติมีดอกแม่มีปัญหาโลกธรรมเปรียบเพื่อเฉลยอย่างอย่าได้ทั้งพองให้ละจิตใจเอาสว่างยกเด้อแม่อยู่กับสินเอาท่านภาวนาขึ้นอ้างพอรู้คู่กันเวลานี้เด้อแม่นบรรณาที่บ่ลำก่อนผู้ดอกแม่ผู้ที่มาบริการละอยากขึ้นยืนตัว ยืนตู่ตัวตะโถหันละไปลำกันกันสิพอสถาวาจ้างสองข้างคบกันหนึ่งก็ไปใหญ่หนึ่งก็ไปใหญ่หนึ่งคือเพิ่นละผู้นั้นฝีปากเกณฑ์จัดคุณสมบัติเด้อแม่นทางลำวาดิกวีนี่ละสิงสันละพระประกายพุ่งผ่านสิทธินางนอเสียดอาจารย์นักสุผู้เรียนรู้สุขแนงแต่ลำมาบ่รอกแม่บ่ว่าฝนเดือแรงดีตลอดหลายการดีดอกไม่ที่จุงบ่เคยเสียรับประกันเต็มร้อยสองเด้อแม่สองคือตัวของข่อยหมอรับกวีใหม่พุทธิมาต่อสู่ให้เรารู้ส่วนดีลำมือนี่แม่เอ้ยแม่ลำมือนี่พอสถาเป็นสีโดยเฉพาะตัวฉันตัวปังกับหันแทนแม่นตัวละมาตัวนี่ละตัววันเทฟังเก่าเจ้าทานพวกคุณพ่อเจ้างานสัตตาทานละพี่น้องมาจองลำเล่ลำมือนี่สิมีโจทย์และแค่เขียวย่อยเพลงสาบก่อนละตะโลกแค่หาสินตาคนเฒ่าคนเฒ่าคือหมอลำมอมเว้ามอนเดาเด็กแมนซอยหรือหยาบกับปะผสมเขาสตกันทำเลอโลกมานั้นภาษีกันปฏิพานปัญหาทำเด้อผิดสันดานกันพ่อหมอแท้เส้นโบราณภาษิตหรือพุทธภาษิตเดวรมคติเป็นไปที่ภาก็รับพระเจริญถึงแก่นไพรันนามนันนาละผู้รู้ลึกแต่สมัยนี้ไฟหมอตั้งคนตั้งเด้อแม่นซอกพออำซอกพอละมุนเหตุหลักฐานไหลอาจารย์เด้อแม่นละก็ทำแจกแจงแฝงอ้างลำเด้อแม่ลำเด้อพอเราจะสมเงินจ้างเงินจ้างสัตว์ยาพอผู้เลี้ยนหนุนแห่งพอความรู้พิสดารเมื่อนี้เสียดแม่นทางบ้านเสียดผ่านวาทะก่อนพุ่นได้สิมีเม็ดเงินก็ได้ฟังไว้ฟังแล้วลงเด้อแม่คะแนนให้คะแนนพญาลำเอียงเทียงหมูเลี้ยนเด้อปลาดผู้รู้ค่อยสี่แล้วคะแนน ให้เรานั่งน้ำเนี่ย ผู้เจ้าเดี๋ยวเรามาแย่แล้วนั่น นั่นสิไปไล่เราหนีอยู่ <laughs> เรานั่งเรานอนจองไว้พอแห้งเลย โอ้ยบอกหลายเทียเจ้าแล้วจะเป่าไล่มัจจุราชที่มองบ่เห็นตัว เฮ้ยเนาะ <laughs> เออนั่งรถอาทิตย์มองเจ้าเราคอยเห็นอยู่คอยเป็นพยานให้ เพิ่นละมาแง่มุเจ้านั่นน่ะ เออ แล้วสิวันนี้อย่าบอกอย่าบอกพนะ <laughs> ไปว่ามานํกันบ่แม่นเด้อ <laughs> อ่าฮักกันไว้ดีกว่าสร้างการเงินคำมีแบ่งปันกันใส่บ่แม่นไผดอกสามไร่นี่ก็ได้ อืมถ้าเฮียนคอย อันนี้ก็บ่นั่งจักเทียนะก็ข้างกายหัน อันนั้นก็นั่งสั้นหัวเขาเวทข้าหำย้อนเตยซอยอยู่หั่นละ <laughs> อายกแรกแหกมานแม่หมอลำก่อนขึ้นหันไม่ไหวอ้อย่อคู่เฮ็ดตำเหตุขีดตำข้องระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นประสิทธิ์ประสาทไทยต่อร้องกันลงมามือสิบนิ้วของหมอลำหอมจันทร์ดาวดวงเด่นขอนมัสการไปยังท่านหลวงปู่ หลวงพ่อหลวงพี่หลวงเณรซึ่งเป็นประธานฝ่ายสงฆ์แล้วไหวเจ้าที่เจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าซองมเหสักลักบ้านหลักเมืองผู้แจ้งตาใสผู้ทิพตาทิพเมื่อนี้ลูกหลานทีมงานโชคชัยน้อย น้อยอีหลีอ่ะ ป้าดข่อยเลยเป็นผู้ใหญ่บักคักเลยบัดนี้ ว่าว่าโชคไส้หน่อยแอลกิ้วปั่นแมงกินุ่น โชคชัยน้อยดาวเหนือปะทะกับหอมจันน้อ โอ้หอมจันใหญ่ <laughs> หอมจันใหญ่ ดาวอังคาร <laughs> มาพ้อกันมือนี่โอ้ยอบอุ่นโดยรอยยิ้มของพี่ของน้องเออแฟนคลับแฟนหมอลำบ้านจำหนักกะมาหลายพะนะเออแล้วก็บ้านพี่บ้านน้องใกล้ๆอำเภอแกดำมาให้กำลังแรงใจมือนี้ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อหาเทียบ่สมซาบ่สมลือเนาะแม่บ่สมซื่อบ่สมเสียงเคยเบิ่งแต่แต่ในโทรทัศน์ ช่องเก้าสิบเจ็ดกะเบิ่งเออแต่ว่างโฆษณาดูดูพะนะ <laughs> เออมือนี้บ่มีโฆษณาเบิ่งสดๆเลย เอออยู่ในโทรศัพท์หน่อยกะเบิ่งแต่ว่ามามือนี้ของจริงของแท้อาจสิบ่สมซาบ่สมลือบ่สมซื่อบ่สมเสียงก็ขอโทษขออภัยได้แม่เด้อเออบางครั้งก็เป็นพ่มคือว่าละการร้องการล้ำบางอารมณ์ก็เป็นม่านบางอาการก็เป็นยักษ์เบิ่ง คักคักก็แม่นคนซองขานี่ล่ะอีแม่สิเฮ็ดให้ถือใจผู้ฟังนั่งฟังร้องฟังล้ำอยู่นี่เบิดสู่คนเป็นไปบ่ได้เพิ่นจังว่านานาจิตตังมนุษย์สาโลเกจิตของคนคิดเป็นพันคิดวันละลอยหนคิดไปทางอกุศลวันละลอยเถื่อนอนหูเมื่อกะจังว่าตัวยังอนิจจาอนิจจังโอ้ยว่าแหวนหลายเถอะเนาะ <laughs> ความพอไม่มีในใจคน ไอ้เฮ็ดหยังโอ้ยลอกเบิดแล้ว ท้องแม่ตักตัวนั้นไหม <laughs>
แม่ตักจังไหนขอยซื้อจากของแท้ร้านอยู่ช่องจอมพุ่น
ต้องจอมละของแท้ครับ